อย่าร้อง ร้อง
พ่อคุณไปแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกนะ นะกลับก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่ ได้ไหม นะ
ไปคงจะทำไงได้ล่ะก็บ้านอยู่โลนี้
<laughs> อืมเดี๋ยวก็มาหาบ่อยๆนะ อืม
ไปพ่อคุณไปที่แล้ว
โอ้ยอบอุ่นก็เดี๋ยวก็อบอุ่นอีกเดี๋ยวก็มาอีกแกอยู่นี่แกก็ หนูชวนแกไปอยู่ด้วยกรุงเทพแกไปไหมล่ะ ไปไหมไปอยู่กรุงเทพกับหนูไหม ไปกรุงเทพกับหนูไหม
ไม่ไป
อ่ะเห็นไหมหนูไปชวนไปกรุงเทพแกก็ไม่ไป งั้นแกก็อยู่รอหนูที่นี่นะเดี๋ยวหนูมาหาบ่อยๆเดี๋ยวไปทำงานหาเงินก่อนนะ นะ ไม่ร้องด้วยถ้าร้องเดี๋ยวเสียใจนะ แม่อย่าร้อง
พ่อคุณไปแล้ว
ไม่ไป ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง อย่าร้องเดี๋ยวหนูก็กลับมานะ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  ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
พ่อคุณไปแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกนะ อืม เดี๋ยวมาอีกนะ เดี๋ยวไปทำงานเก็บเงินก่อนเดี๋ยวมาอีกจะได้มีเงินมาหาแกบ่อยๆนะ นะ ไม่ร้องหรอกนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนสิงหาเป็นวันแม่ด้วยเดี๋ยวมาอยู่ด้วยสองคืนเลย ได้ไหม มาสองคืนเลยครั้งหน้านะ นะ นะ เอาไม่ต้องร้องแกอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องนะ
ไปคงจะทำไงได้ล่ะก็บ้านอยู่โลนี้
<laughs> อืมเดี๋ยวก็มาหาบ่อยๆนะ ไปอยู่กรุงเทพกับหนูไหม ไปกรุงเทพกับหนูไหม
ไม่ไป
อ่ะงั้นแกก็อยู่รอหนูที่นี่นะเดี๋ยวหนูมาหาบ่อยๆเดี๋ยวไปทำงานหาเงินก่อนนะอย่าร้อง